สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาย้อนรำลึกถึงพระราชกรณียกิจสำคัญอีกประการหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร นั่นก็คือการที่ทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
โครงการจัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการพัฒนาพื้นที่วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเก้า ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ และสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปี เพื่อเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหินประจำรัชกาลที่ เก้า โดยได้รับพระราชทานนามว่า พระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา มีความหมายว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาที่รุ่งเรือง สว่างประเสริฐสุดเพียงพระมหาวชิระ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เมื่อครั้งทรงดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงเริ่มศึกษาความเป็นไปได้ของการจัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลักขึ้นที่หน้าผาเขาชีจันทร์ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดญาณสังวรารามไปทางใต้ประมาณ สอง กิโลเมตร โดยเขาชีจันทร์มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรเดิมมีการระเบิดเขาเพื่อนำหินไปใช้ประโยชน์มาเป็นเวลาหลายปี ส่วนที่เหลืออยู่เป็นหน้าผาสูงชัน เหมาะแก่การแกะสลักพระพุทธรูป เพื่อสร้างปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนา และเป็นการอนุรักษ์เขาชีจันทร์ไม่ให้ถูกทำลายอีกต่อไป โดยพระองค์ได้ขอพระราชทานถวายพระพรเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการ เบื้องต้นมีการออกแบบพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัย ขนาดความสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร มีฐานบัว รวมความสูงทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เป็นทรงนูนต่ำ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยว่า สมควรจัดสร้างเป็นแบบลายเส้น แต่ให้มีความลึกและชัด เห็นเป็นพระพุทธรูปได้ในระยะไกล จะดีกว่าการสร้างแบบนูนต่ำ ซึ่งจะมีปัญหาในการบำรุงรักษาและความคงทน เนื่องจากเป็นภูเขาหินปูนอีกทั้งมีพระราชกระแสให้ป้องกันอันตรายจากหินที่อาจร่วงหล่นบริเวณใกล้เคียงองค์พระ จึงมีการออกแบบให้เป็นสระบัวขนาดใหญ่สองระดับลดหลั่นกัน และจัดสวนหินเพื่อกันไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้หน้าผามากเกินไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร องค์ประธานคณะกรรมการอำนวยการได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการจัดสร้างพระพุทธรูป และทรงใส่พระราชหฤทัยในโครงการเป็นอย่างยิ่ง ทรงเป็นประธานร่วมประชุมคณะกรรมการ พระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย เมื่อการดำเนินงานติดขัด มีปัญหาขัดข้องที่สำคัญสำคัญ ทรงติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจงานจัดสร้างในพื้นที่หลายครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนเริ่มโครงการจัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ จากนั้นคณะทำงานจึงเริ่มงานสำรวจและปรับแต่งผิวหน้าผาให้เรียบสำหรับการขึ้นรูปองค์พระ โดยระเบิดหินออกให้น้อยที่สุดตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อปรับแต่งผิวหน้าผาแล้ว มีการติดต่อหาผู้เชี่ยวชาญในการวาดภาพด้วยแสงเลเซอร์ เพื่อให้สามารถฉายแสงเลเซอร์ขึ้นรูปองค์พระบนหน้าผาได้อย่างแม่นยำ และใช้เวลาน้อย ก่อนจะวาดด้วยสีฝุ่น และระเบิดแกะสลักตามแบบลายเส้นที่กำหนดไว้ ซึ่งนับเป็นการใช้เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการสร้างงานศิลปะที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรลายเส้นองค์พระ ซึ่งวาดด้วยเลเซอร์ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครั้งนั้นมีพระบรมราชวินิจฉัยให้ปรับสัดส่วนของภาพพระพุทธรูป บริเวณพระกรหรือแขนขวาที่ถูกดึงลงมาต่ำเกินไปให้สั้นขึ้นอีกเล็กน้อย รวมทั้งปรับสัดส่วนพระอังสาหรือไหล่ พระชานุหรือเข่า และพระพักตร์ให้สวยงามยิ่งขึ้น ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีกดปุ่มไฟฟ้า จุดชนวนระเบิดหินแกะสลักเป็นปฐมฤกษ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
คือภาพเนี่ยต้องสร้างให้เสร็จก่อนวันที่สิบมกราคมสองห้าสามเก้า แต่วันที่มาหาผมคือสิบแปดกันยา สองห้าสามแปด เหลืออยู่น่าจะสามเดือน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ให้คนขึ้นไปนั่งวาดภาพพระพุทธรูปเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้คนวาดภาพ บนแง่งหินอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็ก็เลยมีกรรมการท่านหนึ่งก็แนะนำบอกเนี่ยต้องไปหาเลเซอร์ก็ก็มาลงที่ผมอยู่เดียวเพราะผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เลเซอร์ก็มีอยู่คนเดียวตอนนั้นทีนี้ทีนี้ยิงในห้องก็เลเซอร์เล็กๆได้
ค่ะ
มายิงเขาจริงเราบอกว่าต้องเอาเลเซอร์ที่แรงที่สุดในโลกนะก็คือเป็นอาร์กอนเลเซอร์
ค่ะ
ยี่สิบวัตต์นะก็ก็มีผู้ผลิตอยู่รายเดียวนะเราเราก็ติดต่อ เพื่อซื้อให้ทันภายในสามเดือนเนี่ยนะ ยังไงต้องมาให้ทันวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาให้ได้ก่อนปีใหม่
คือซื้อเครื่องยิงเลเซอร์นำเข้าจากต่างประเทศอย่างเร่งด่วน
เพื่อจะมายิงที่เขาจริงแล้วตอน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 ทดลองนี่ทดลองกับเขาจำลองกับเลเซอร์เล็กๆในห้องนะระยะห้าเมตรสิบเมตร
ค่ะ ค่ะ
ก็เล็กเล็กได้แต่ตอนนี้จะยิงจริงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอยิงจริงต้องเอาเลเซอร์ที่แรงที่สุดตอนนั้นคือยี่สิบวัตต์อาร์กอนเลเซอร์
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีบริษัทเดียวที่ผลิต
เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้น
ทันสมัย ที่สุดตอนนั้นนะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ใหญ่ใหญ่โตมากฮะใหญ่โตมโหฬาร
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
คือเครื่องยิงเลเซอร์ก็คือต้องมาตั้ง ตั้งจุด หาจุด
หาจุดอะทีนี้
ว่าจะทำยังไงให้ออกมาเป็นรูปทรงนี้
ตอนตอนนั้นก็แค่แค่วางนี่ก็เถียงกันว่าต้อง คนดูต้องมองจากวัดยานไปไปติดตั้งที่วัดยานบอกโอ้ยแล้วใครจะ มาชมเขาชีจันทร์ใครจะไปดูที่วัดยานต้องมาที่หน้าเขานะ
อืม อืม
ยังไงก็ต้องมาวัดที่มาตั้งที่หน้าเขาส่วนระยะเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง
อืม อืม
เขาก็เอาคอนเทนเนอร์มาวางแล้วเราก็เอาเลเซอร์มาติดตั้ง สิบมกราต้องพิธีเปิดระเบิดเขามาวันที่สามสิบมีเวลาสิบสองวัน
ทำอะ
พอพอมาวันนั้นปั๊บเราก็จูนเครื่องนะจูนเครื่อง ทีนี้เนื่องจากเลเซอร์มันสั่นสะเทือน พอสั่นสะเทือนเลเซอร์ก็ไม่ออกแล้วเราก็นั่งจูนเครื่องอยู่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ทั้งคืน แล้วปาฏิหาริย์จริงๆมาออกหกโมงเช้าวันที่หนึ่งมกรา
ค่ะ
สามเก้า เหลือเวลาอยู่สิบวันเราเราบอกไม่ไม่ต้องกังวลนะเลเซอร์ออกนี่เดี๋ยวเรายิงเพื่อให้ระบายสีตามภาพเนี่ยแป๊บเดียวพอมายิงกันจริงๆเนี่ยวันที่หก เจ็ด สองวันก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
คือระบายสีครบเป็นรูปพระเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
เป็นรูปนี้เลยเป็นรูปนี้เลย
ค่ะ แล้วคนก็ทาสีตามเส้นเลเซอร์ที่ยิงนั้น
หลังจากนั้นฝ่ายระเบิดเขาก็มานั่งตัดขอบแล้วก็ฝังระเบิดมันก็ระเบิดซึ่งไม่ต้องลึกสองเมตรแล้วลึกแค่สิบห้าเซน
ก็คือค่อยๆระเบิดไปตามช่อง
ไปตามรอยเส้น
ไปตามรอยเส้นนั้น
ใช่ซึ่งทาสี ตามภาพเลเซอร์แล้ว
อ๋อค่ะ
นั่นนั่นคือเลเซอร์ช่วยสร้างภาพ
อืม
คนทาสีก็ทาตาม เพราะฉะนั้นวันนี้สมมติจะทา ทาฐานบัวแล้วกันนะ คนงานห้าสิบคนก็ถูกห้อยตัวจากข้างบนลงมารอตรงฐานบัว
อ
เตรียมืไล่นั่นทีนี้มันมันจะเริ่มเห็นแสงเนี่ยประมาณสักให้มืดนะสักทุ่มหนึ่ง
ม
แต่แต่เราจะมาตั้งแต่บ่ายแล้วมาเตรียมเลเซอร์ พอหน้าห้าโมงนี้เครื่องพร้อมแล้วก็รอให้มืด คนคนงานก็พกข้าวเหนียวไข่ต้มขึ้นไปนั่งกินบนแง่หินข้างบน <laughs> นะก็ก็ก็สนุกดีนะสนุกดี
เพราะมันต้องทำตอนกลางคืน
มันต้องทำกลางคืนนะ
อืม
จนถึงตีหนึ่งอะนะถึงตีหนึ่งซึ่งจริงๆใช้วาดภาพทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
สองคืนเองอะ
ค่ะ
สองคืนเพื่อให้ทันวันที่สิบระเบิดเขาเพื่อจะเปิดงานการแกะสลัก
ค่ะ
เพราะแกะสลักนี่พิธีแกะสลักคือสิบมกราคมสองห้าสามเก้า
ค่ะ
คือปีกาญจนาภิเษกพอดี นะครบห้าสิบปีที่ครองราชย์ของรเก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีแรกเลยก็คิดว่ามันมันน่าจะยากมากที่จะสร้างได้นะครับเพราะว่าเขานี่มัน
ค่ะ
ผมอยู่มันตั้งแต่เขาเริ่มระเบิดเขาเอาเป็นหินลูกรังไปสร้างถนนสายสามสามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดูเขามันลูกใหญ่มากแล้วก็ขรุขระมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การก่อสร้างจะคงจะต้องเป็นเรื่องที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะต้อง ต้องมีอำนาจวาสนาบุญบารมีมากถึงถึงจะจะทำได้ตอนนั้นก็มีแค่คิดในใจว่าถ้ามีโอกาสได้มีส่วนร่วมบ้างก็นับว่านับว่าจะเป็นโอกาสดีของตัวเองครับการฉายภาพขึ้นไปเนี่ยผมผมมีส่วนร่วมในการกางเต็นท์สำหรับตั้งเครื่องเลเซอร์ที่ฉายภาพไปในหน้าผาย้ายไปย้ายมาเป็นโอ้โหเป็นเดือนครับ จะหาจุดที่มันตั้งเครื่องฉายแล้วก็ให้ภาพที่สวยงามพอดีที่บริเวณหน้าผา
ค่ะ
ยากมาก
ค่ะ
และทุกครั้งที่ที่ฉายภาพในเวลากลางคืนเนี่ย มันเป็นแสงเลเซอร์สีเขียวเขียวบนหน้าผาไฟดับทั้งหมู่บ้านเลยครับเพราะใช้ไฟ
เพราะมันใช้กำลังไฟเยอะใช่ไหมคะ
กำลังไฟเยอะมาก
โอ้
แบบนี้ก็ยุ่งยากมากผมไม่ยังไม่คิดว่าจะจะสามารถทำได้โดยซ้ำไป
ค่ะ ทราบว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระอิสริยยศในขณะนั้นเนี่ย
ครับ ในขณะนั้นครับ
เสด็จมาทรงงานมาทรงตรวจงานอะไรต่างๆอย่างใกล้ชิดครูได้มีส่วนในการรับเสด็จได้ได้เฝ้าได้ได้เห็นการทำงานไหมคะ
<laughs> ครับ ครับ เออเป็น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 บ้างบางครั้งครับเท่าเท่าที่รับทราบจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านดรสุวิทย์รัศมิภูติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพลโทประสิทธิ์ลัทธิธรรมไม่ว่าจะเป็นท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรในขณะนั้นอาจารย์กนกบุญโพแก้ว ทุกท่านพวกนี้จะอยู่ที่นี่ตลอดเวลาแล้วครับแล้วก็เวลาพระองค์ท่านเสด็จพระองค์ท่านก็จะแก้ไขบางส่วนที่ที่บางทีเราก็พลาดไปที่ที่ไม่ได้เห็นแต่พระองค์ท่าน
ค่ะ อ๋อ
ท่านละเอียดมากครับแล้วก็ผ่านไปก็เห็น แค่นั่งฮอผ่าน ประทับฮอผ่านเห็นก็ก็อีกวันก็ได้การแก้ไขเราก็มานั่งลุมสุมหัวกันเพื่อเพื่อดำเนินการครับหลายๆจุดครับที่ที่ได้ช่วยกันการทำมาจนเป็นรูปเป็นร่างครับ
ระหว่างก่อสร้างนี้ เสด็จบ่อยมากนะทั้งสมเด็จพระเทพและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะ
ค่ะ
แล้ว เราเรื่องตลกนะ ตีตีหนึ่งนี่ส่งเลขาส่วนพระองค์ของท่านนะมาเช็คชื่อนะว่าใครอยู่บ้าง
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
จริง ผมลืมชื่อพันเอกอะไรผมลืมชื่อจดจดบันทึก มาเช็คชื่อผู้ทำงานเนาะตอนตีหนึ่ง
ว่าใครทำงานมั่งค่ะ
นั่งนั่งอมาตีหนึ่งเนี่ยนะมามาเช็คชื่อ ว่าใครอยู่ทำงาน
ค่ะ
ว่าติดตามขนาดนั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราเลยโชคดีนะ ผมกับฝ่ายอาจารย์กนกซึ่งรองอธิบดีกรมศิลป์ซึ่งเป็นผู้วาดภาพนะ ก็ก็ อยู่กันสองทีมนะทีมทีมเลเซอร์กับทีมวาดภาพคืออาจารย์กนกก็ดูไปด้วยว่าภาพผิดเพี้ยนยังไง นะแล้วแล้วเช้าก็มาทอดพระเนตรอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะสมเด็จ พระสังฆราชเนี่ยประทับที่วัดยานเนี่ยนะ กลางคืนมาดูเลเซอร์เช้ามาดูภาพ
เป็นโครงการสำคัญ
เป็นโครงการสำคัญนะ
ค่ะที่ทุกพระองค์ใส่พระทัยมาก
นะ ใจพระทัยมากัน คือมาไม่ใช่พิธีการนะ
เหรอคะ
มาทั้งโทษนะชุดขับเครื่องบินนะที่ชุด
ค่ะ
ชุด
ชุดบินค่ะ
นักบินนะชุดนักบินชุดเขียวๆ
ค่ะ
นักบินเลยชุดนั้นตลอดนะ
ค่ะ
ชุดนั้นตลอดนะยกยกเว้นวันที่ทำพิธีเปิดเป็นทางการนะอันนั้นนั่นต้องต้องมาชุดชุดสูทชุดใหญ่นะ
ค่ะ ชุดใหญ่ค่ะ อ
แต่นอืกนั้นที่ที่เข้าเฝ้าตลอดนั่นนะมาเป็นเป็นชุดนักบินตลอด
ม ส่วนพระองค์มาก
ส่วนพระองค์มากเลยนะ
เหมือนมาทรงงานแบบไม่ได้มีพิธีรีตอง
ไม่ไม่ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือมาตรวจงานตลอด
มาตรวจงานนะมาตรวจงาน คือมาด้วยพระองค์เองกับกับที่ว่าส่ง
ค่ะ
เลขามาตีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ท่านส่วนใหญ่จะมาห้าโมงเย็น
ค่ะ
นะคือคือมาเหมือนกับ
ค่ะ
ที่อย่างที่ทราบนะว่าท่านชอบ
ค่ะ
ซ้อมขับเครื่องบินเนี่ยนะ
ค่ะ
ขับแล้วก็มานี่เลยนะ
ค่ะ
อย่างอย่างนี้ตลอดนะ
ค่ะ
อ่ะ
เออ
คือคือที่คำว่าเข้าเฝ้าก็คือ
ทรงมาตรวจงาน
มา มามารายงานนะท่านเราก็ไปรายงานท่านท่านก็มาตรวจงานนะมาตรวจงานมากกว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นพิธีอะไรเลยไม่ไม่มีเลยฮะ
แต่แต่เรียกว่ามีพระบรมราชวินิจฉัยตลอด
นั่นน่ะ
ตรง ไม่ ไม่ใช่แค่ตรวจงาน แต่ว่าตรงไหนไม่ดีตรงไหนนี่คือ ก็คือ
ว่าต้องต้องนั่นน่ะ
แก้ตลอดใช่ไหมคะ?
ว่าแก้ตลอดนะทีนี้ทีนี้ตอนแรกคิดว่าพิธีจะเปิดหลังจากวันที่สิบมกราคมสามเก้าแล้ว คิดว่าจะเอ่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งมาบรรจุจริงๆคือปีสองห้าสี่สี่อีกตั้งห้าปีนะอีกตั้งห้าปีเพราะระหว่างนั้นก็เลยแต่งกันอยู่เลย
อืม
เรียกว่าทำกันทั้งปีไม่แต่งแล้วแต่งอีกจนจนสวยตรงนั้นนิดเนี่ยเนี่ยจนเรียบหมดเลยเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนไม่เรียบเท่านี้
ไม่เสร็จแต่งแล้วแต่งอีกให้ดีที่สุด
เมื่อก่อนไม่เรียบเท่านี้
อืม
คือตอนหลังเจียเจียทิ้งหมดเลยตรงไหนเป็นแง่งนิดหน่อยเจียหมดเลยเลยเรียบเรียบสวยมากเลย
จริงค่ะ ส่วนตรงสีทอง ๆ เนี่ยคือวิธีการทำยังไงนะคะครู?
เอ่อ สีเราเซาะร่องร่องที่เห็นบนหน้าผาเส้นสีทองนะความจริงก็ประมาณ เก้าสิบเซนบ้างเมตรหนึ่งบ้างนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ หลังจากที่เซาะร่องจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมัน หินมันกลืนก็ไม่เห็นองค์พระชัดเจน
ค่ะ
ไม่เห็นองค์พระชัดเจนและสวยงามเหมือนที่ตั้งใจไว้ครับ
ค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์ท่านก็ มีรับสั่งให้ไปเอาโมเสกทองที่วัดพระแก้วครับ
ค่ะ
แบบเดียวที่ให้วัดพระแก้วซึ่งสั่งมาจากอิตาลีครับ
ค่ะ
เอามาปะลงไปบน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 หินหินนี่มันเอ่อมันจะลึกประมาณสิบเซนนะครับเราก็
อืม
เราก็ตอกหมุดยึดขึงเพื่อไม่ให้มันพังลงแล้วเทปูนเทกาวแล้วก็เอาโมเสกทองปิดลงไปทุกทุกอย่างก็ใช้เป็นวัสดุที่
ค่ะ
ที่ที่ที่พิเศษนะครับที่สำหรับใช้กับกลางแดดกลางแจ้งกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยทางโครงการก็จะทอทูลเกล้าถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ ในวาระที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ค่ะ
แต่การก่อสร้างกว่าจะแล้วเสร็จเนี่ย มันจริงๆก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ สี่สิบสี่ เพราะว่าพระองค์ท่านพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุให้กับคณะกรรมการเราก็เตรียมการเอามาบรรจุให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะทูลเกล้าถวายครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นอยู่ปัจจุบันก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุมันอยู่ตรงกลางพระอุระของพระพุทธรูปเราเราเจาะหินตรงนั้นประมาณ เมตรคูณเมตรลึกเมตรหนึ่งแล้วเอาโถของพระบรมสารีริกธาตุใส่ไว้นั้นเอาหินปิดไว้อย่างเดิม ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระอิสริยยศในขณะนั้นเสด็จแทนพระองค์มารับโครงการนี้นะ
ค่ะ
พระองค์ก็ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ไว้สองต้นครับ
ค่ะ
ต้นนี้ท่านปลูกแทน บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านปลูกต้นนู้นด้วยพระองค์เอง เพราะนั้นก็ต้นไม้นี้ก็
ค่ะ
อายุยี่สิบ ยี่สิบสามปี เนี่ยยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปี ค่ะ
ครับผม
เป็นต้นศรีมหาโพธิ์คู่กัน
คู่กันครับ
สองรัชกาล
สองรัชกาลครับ
ค่ะ
ก็อยากขอเรียนว่าพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์นะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เอ่อซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระราชประสงค์และตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ สร้างถวาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับผมก็ ค่อนข้างจะเกี่ยวเกี่ยวพันกับพระองค์ท่านเพราะเป็นราชองครักษ์เวร มาตั้งสิบกว่าปีนะครับสิบสองปี
ค่ะ
ก็ผมเห็นว่างานนี้เป็นงานที่พระองค์ท่านตั้งใจมากๆเสด็จบ่อยมากแล้วก็ทรงแก้ไขอะไรด้วยพระองค์เองอย่างอย่างตั้งพระทัยจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่สำคัญ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะยิ่งพระบรมสารีริกธาตุที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระราชทาน ให้กับคณะกรรมการมาบรรจุที่พระอุระซึ่งพวกเราชาวพุทธเราก็เชื่อกันว่าใครได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็เหมือน เหมือนได้บูชาพระพุทธเจ้า ตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นความเจริญก้าวหน้าของตัวเองและครอบครัวนะครับเพราะนั้นก็อยากจะถือโอกาสนี้ว่า สถานที่แห่งนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างซึ่งท่านที่ไทยที่ผ่านไปผ่านมา ก็เข้ามาสักการะครับ
ค่ะ พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ไม่เพียงแต่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและหนึ่งในพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเท่านั้นนะคะแต่ที่นี่ในปัจจุบันยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรี และเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของเยาวชนคนรุ่นใหม่อีกด้วยค่ะ
หลังจากโครงการจัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์เสร็จสมบูรณ์ และได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปีแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงรับมูลนิธิพระรัตนตรัยไว้ในพระราชูปถัมภ์ ซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ พระสิทธิ์เขมังกโร กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมื่อครั้งทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระพรหมวชิรญาณ เจ้าอาวาสวัดยานนาวา ประธานมูลนิธิพระรัตนตรัยจัดตั้งขึ้น เพื่อส่งเสริมศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ธรรมะ และกิจกรรมเทิดทูนสถาบันของชาติ เนื่องในโอกาสมหามงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ขอเจริญพร มูลนิธิพระรัตนตรัย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนี้ ได้จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้อง เทิดทูนและเผยแผ่ เกียรติคุณของ ชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมความเข้าใจอันดี และความรู้รักสามัคคีระหว่าง ชนในชาติเพื่อ เผยแผ่ธรรมในพระพุทธศาสนา ให้แผ่ไพศาลไป ทั่วประเทศไทยตลอดถึงใน นานาประเทศทั่วโลกด้วย เพื่อส่งเสริม ในด้านวิชาการ การสาธารณศึกษาแก่พระภิกษุสามเณร การการ ศึกษาสงเคราะห์แก่เยาวชน การสาธารณกุศล ต่อประชาชนผู้เจ็บป่วย ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ในสังคมตลอดถึง การพัฒนาในด้านคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีงามและเพื่อ ความร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆด้วยพร มูลนิธินี้ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ ซึ่งใน ช่วงนั้น ในทางพระพุทธศาสนานี่ยังไม่มีสถานี โทรทัศน์ เพราะฉะนั้นอาจารย์มีความมุ่งมั่น อยากจะให้มีสื่อ เสียง และภาพด้วยเพราะว่าที่แล้วมาเรามีแต่ สื่อในการเทศการ สอนและการ พิมพ์ แต่สื่อเสียงหมายถึงวิทยุสถานีโทรทัศน์นี่ในทางพระพุทธศาสนาเรายังขาดอยู่ ว่ามีความดำริเริ่มมีเริ่มมานี่ยาวนานแล้ว อาตมาเป็นเป็นพระรูปแรก ที่มีความมุ่งหมายที่อยากจะให้มีสื่อสื่อเสียงและก็สื่อภาพออกมาทางเป็นในด้านโทรทัศน์เพราะเราเห็นในนานาอารยประเทศเขามีสื่อทางด้าน เสียงหมายถึงวิทยุและก็ในทางภาพ โทรทัศน์แล้วก็เลย นำความ ถวายพระพรสมเด็จพระพิพระสมภารเจ้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ก็ทรง เห็นด้วย และก็ทรง ให้การสนับสนุนเพราะนั้นมาก็เลย ขอให้โครงการนี้อยู่ในพระราชูปถัมภ์ของพระองค์และพระองค์ก็ เสด็จมาเปิด สถานี โทรทัศน์แห่งนี้ขึ้น ที่ วัดยานนาวา ดังที่กล่าวแล้ว บังเอิญปีดังกล่าวนั้นเป็นปีที่สมเด็จพระพิพระสมภารเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงปีหกรอบประมาณเจ็ดสองพรรษา ก็เลยทูลให้ทรงทราบและพระองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเมื่อยังทรงดำรง ฐานะศักดิ์เป็นพระบรมโอรสาธิราชจึงบอกว่า ผมก็อยากจะทำอะไรให้เป็นอนุสรณ์ให้ทูลกระหม่อมแม่เหมือนกันเพราะนั้นจึงได้นำความนี้ ถวายพระพรแล้วก็ มาก็เลยได้ ผู้ให้การสนับสนุน มีหลายท่านทั้งในในภาคเอกชนทั้งในภาคภาค ทางหน่วยราชการด้วยก็มาร่วมมือช่วยกัน จัดขึ้นแล้วก็พระองค์ท่านก็เสด็จมา ดูเหมือนจะเป็นสถานีโทรทัศน์หรือสถานีวิทยุแห่งแรกที่พระองค์ท่านเสด็จมามาเปิดให้เท่าที่ทราบเนี่ย
เจ้าค่ะ
คือมามีมูลนิธิอยู่ในพระราชูปถัมภ์มีสองมูลนิธิ
เจ้าค่ะ
มูลนิธิพระรัตนตรัยนี่มูลนิธิหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ก็ได้ได้ได้รับการยกเว้น ภาษี
เจ้าค่ะ
โดยพระมหากรุณาธิคุณ และมูลนิธิที่สองคือมูลนิธิโรงพยาบาลห้าสิบพรรษา โดยพระราชานุญาตหมายถึงถือว่าอยู่ใน พระราชูปถัมภ์เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
มาทำงานทางทางด้านนี้ ก็เลยไปเกี่ยวข้อง ไม่เฉพาะในเรื่องการเผยแผ่การ สื่อ ต่างๆนี่เท่านั้น ยังครอบคลุมไปถึงในเรื่องของการ สาธารณสงเคราะห์ในด้าน น้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหว
โอ
ห้รือประชาชนเจ็บป่วยรวมถึงในเรื่องโควิดที่แล้วมาก็เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
รวมอยู่ในเรื่องพระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านทำนี่มีเยอะมากมาย ยิ่งตั้งแต่โน้นตั้งแต่ยังพระองค์ท่านยังดำรงศักดิ์ยังฐานะเป็นพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนี่ยก็ทรงใส่วัฒนธรรมโน่นทำอย่างไรอย่าง บางบางบางอย่างเนี่ยที่เราไม่เข้าใจ พระองค์ท่านปิดทองหลังพระเยอะ
เจ้าค่ะ
แต่ที่เราเราเราไม่รู้พระองค์ท่าน กล่าวเฉพาะในด้านทางคณะสงฆ์ที่เสริม กับทางฝ่าย ราชอาณาจักรนั่นก็คือในด้านคณะสงฆ์นี่ก็คือในด้านการปกครองการศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ รวมถึงการปฏิบัติธรรมด้วย และการสาธารณูปการหรือการบริหารจัดการทั้งหมดต่างๆในเรื่อง ทางด้านศาสนา และเรื่องการสาธารณสงสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งเกี่ยวข้องกัน ระหว่างการให้การสงเคราะห์ ในทุกๆด้านทั้งแก่คณะสงฆ์ด้วยทั้งแก่ประชาชนตลอดถึงชาวโลกด้วย มากมาย อาตมาภาพในนามในนามของคณะสงฆ์ไทยทั้งมวล และในฐานะเป็นประธานมูลนิธิ พระรัตนตรัยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระ พระพุทธศาสนาพร้อมด้วยพระราชกรณียกิจที่สมเด็จพระพิตรพระสมภารเจ้าทุกพระองค์ โดยเฉพาะสมเด็จบรมพิตรพระสมภารเจ้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบันซึ่ง ปีนี้พระองค์ทรงเจริญพระชน พรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ได้เวียนมาบรรจบในปีนี้ ก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย และพระพระพระราชกุศลที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญมา ได้รวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระพยาเป็นปฏิพร ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระราชสมภารเจ้า ให้เจริญสิริสวัสดิ์วิพัฒนมงคล ด้วยสิริสวัสดิ์วิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาขอ ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตเป็นชัยชัยมงคลแก่พระสงฆ์นิกร ไทยสืบไปชั่วกาลนานเทอญ
ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษา ธรรมราชามหาวชิราลงกรณ์ได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ